ตัวมันหยังถือแห้ววะท่านผู้ชม เด้ ตัวมันหยังอะเนี่ย ถือแห้วเงี่ยน หางแห้วใส่อีเห็นนะมันถือแห้วเนาะ เด้ หางแห้วอยู่นี่ ทางมันมาแต่พูนมา มาเรียบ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 เลยนี่นี่ บนห้างแห้วบนนี้เนาะ ถือแห้วอยู่นี่ ว้าว ตัวมันหยังวะ คิดว่ามันอีเห็น เหน่งคุบคับคุบคับดีนอยู่บัดมาเบิ่งเอ้าตัวนี้ ตัวมันหยังวะท่านผู้ชม โอ้ เอ้า มีเมียงวัน <laughs> เมียงวันมาจับ นี่ ตัวมันหยังวะท่านผู้ชม แน่ ตัวมันยัง กี่กี่ <laughs> โอ้ย โอ้ ประมาณหนึ่งกิโลนะความใหญ่ท่านผู้ชม ประมาณหนึ่งกิโล ถึงเหี่ยวตีน